OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟกันอีกเช่นเคยครับเรียกได้ว่าเพื่อนๆหลายๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยส่วนมากก็น่าจะตามมาจากปกคลิปใช่ไหมล่ะครับซึ่งก็แน่นอนครับผมเชื่อว่าหลังจากที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยได้เล่นในเรื่องของ patch หนึ่งจุดสอง จบไปแล้วนั้นหลายๆท่านก็น่าจะสงสัยกันไม่น้อยใช่ไหมครับว่าเหล่าเพื่อนๆของเบลดสมญานามห้าผู้กล้าเหนือเมคานั้นหนึ่งในนั้นเนี่ยมันมียู่คงอยู่ด้วยหรือเปล่าแล้วตัวของ Tingyun ล่ะสรุปแล้วถ้าเกิดเธอไม่ตายเธอจะไปไหนมีเบาะแสอะไรบ้างที่สามารถเชื่อมโยงไปถึง Tingyun ว่าเธออยู่ไหนและ Tingyun เนี่ยมีความสัมพันธ์แบบไหนกับยู่คงทำไมในรูปภาพของ character ยู่คงนะครับถึงได้มีเด็กน้อยเผ่าพันธุ์จิ้งจอกที่ดูเหมือนกับ Tingyun เหลือเกิน Tingyun เป็นลูกของยู่คงหรือเปล่าคำถามทั้งหมดนี้ครับหากเพื่อนๆสงสัยแล้วล่ะก็คลิปวิดีโอในวันนี้มีคำตอบครับก่อนที่จะเริ่มเล่าเนื้อหานะครับผมก็คงต้องขอเตือนก่อนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องของ quest ม่วงยู่คงหรือยังไม่ได้เล่นเนื้อเรื่องหลักของ patch หนึ่งจุดสองเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากที่จะเสพเนื้อหาเองหรืออยากเล่นเองเนี่ยผมก็ขอแนะนำให้ปิดคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนครับเพราะในวิดีโอนี้นั้นจะมีการ spoil เนื้อหาเรื่องราวภายใน quest ต่างๆเหล่านั้นแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนที่เล่นมาแล้วหรือว่าไม่ติดที่จะโดน spoil เนี่ยก็เชิญรับชมได้เลยครับคำถามแรกครับยู่คงใช่เพื่อนของเบลดหนึ่งในห้าผู้กล้าเหนือเมคาหรือเปล่าคำตอบก็คือไม่ใช่ครับโดยประวัติของยู่คงนั้นในตอนที่เธอยังเป็นจิ้งจอกสาวอยู่เธอเป็นคนที่ชอบความเร็วอย่างมากครับและสิ่งที่สามารถจะตอบสนองต่อความต้องการความเร็วของเธอได้นั้นก็คือยาน Star Skiff ยานพาหนะของชาวเซียนโจนั่นเองครับซึ่งโดยความคึกคะนองของตัวยู่คงเธอนั้นก็มักจะใช้ยาน Star Skiff เนี่ยขับไปด้วยความเร็วที่เกินกำหนดบนเซียนโจไม่เพียงเท่านั้นครับเธอยังใช้ Star Skiff เนี่ยขับแข่งกับคนอื่นๆเพื่อวัดกันว่าใครจะเจ๋งและจะเร็วกว่ากันว่ากันง่ายๆตามภาษาไทยบ้านๆแบบเราเลยก็คือยู่คงนะครับในตอนสาวๆเธอเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อนครับซึ่งด้วยความชอบความเร็วและยาน Star Skiff นี้นั่นเองครับมันจึงทำให้ยู่คงเนี่ยได้รู้จักกับเพื่อนสาวเผ่าพันธุ์มนุษย์จิ้งจอกเหมือนกันเธอคนนั้นมีนามว่าช่ายหยีโดยตั้งแต่นั้นมาครับทั้งช่ายหยีและยู่คงสองคนก็กลายเป็นเพื่อนรักและคู่แข่งที่มีความชอบในความเร็วมันเหมือนกันครับแต่ยังไงก็ตามครับจากการที่พวกเธอใช้ Star Skiff ด้วยความเร็วสูงเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายในเซียนโจอยู่ดีอยู่มาวันหนึ่งครับพวกเธอจึงถูกทหารคลาวไนท์จับได้และพาตัวไปให้นายพลจิงหยวนจัดการแต่แทนที่ท่านนายพลจิงหยวนเนี่ยจะจัดการพวกเธอเขากลับเห็นความสามารถของสองคู่หูตัวแสบนี้ครับนายพลจิงหยวนจึงจับสองคู่หูเนี่ยเข้ากองทัพสหพันธ์เซียนโจในหน่วย Skyfaring Commission และแล้วครับในที่สุดสองคู่หูตัวแสบก็ได้กลายเป็นนักบินของ Skyfaring และได้ออกทำสงครามรบในแนวหน้ากับเหล่าบริวารของเทพดาราแห่งการเฟื่องฟูเย่าสือทั้งสองคนครับทำงานร่วมกันกว่าร้อยปีในฐานะของนักบิน Star Skiff โดยในตอนนั้นครับถึงแม้ว่ายู่คงจะเป็นนักบินที่มีฝีมืออย่างมากแต่เธอก็เป็นคนที่มีอารมณ์ร้อนและมุทะลุมีเพียงช่ายหยีเท่านั้นครับที่จะสามารถทำให้อารมณ์ของยู่คงเนี่ยสงบได้โดยในเวลาต่อมาช่ายหยีก็ได้พบกับชายหนุ่มคนรักซึ่งเขาคนนั้นก็เป็นนักบิน Star Skiff ที่มากฝีมือคนหนึ่งเลยทีเดียวเขานั้นมีชื่อว่ากวงหยวน กวงหยวนครับเป็นชายหนุ่มที่มีอัธยาศัยดี และเขาก็เป็นคนนิสัยดีนะแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับตัวของยู่คงเนี่ยก็รู้สึกหมั่นไส้กงหยวนอยู่ดี เนื่องจากตามปกติแล้วเนี่ยการขึ้นบิน Star Skiff เพื่อไปทำภารกิจของยู่คงเนี่ยตัวของเธอก็มักจะขึ้นบินไปกับไช่หยีเสมอครับแต่หลังจากที่ตัวของไช่หยีเนี่ยมีคนรักเธอก็มักจะขึ้นบินกับคนรักและไปทำภารกิจด้วยกันอีกทั้งทั้งสองคนเนี่ยยังใกล้ชิดกันอย่างมากครับมันจึงทำให้ยู่คงเนี่ยรู้สึกหมั่นไส้แฟนหนุ่มของไช่หยีมากเพราะมันเหมือนกับว่าตัวของเธอเนี่ยถูกแย่งเพื่อนสาวไปแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นครับตัวของยู่คงก็ไม่ได้เกลียดกวงหยวนอะไรนะครับเธอแค่หมั่นไส้เฉยๆนะซึ่งในเวลาต่อมาครับทางสหพันธ์เซียนโจที่ทำสงครามกับเหล่าสาวกแห่งการเฟื่องฟูอยู่นั้นพวกเขาก็ได้ส่งกองกำลังรบ Star Skiff ไปยังแนวหน้ากวงหยวนนะครับเป็นหนึ่งในนั้นโดยก่อนที่ตัวของกวงหยวนจะจากไปทำภารกิจนะครับเขาก็เพิ่งรับรู้ว่าตัวของชายหยีคนรักของเขานั้นกำลังตั้งครรภ์อยู่เขาจึงได้บอกกับคนรักไปนะครับว่าถ้าเกิดลูกที่ออกมาเนี่ยเป็นลูกชายก็ให้ตั้งชื่อที่มีความหมายว่ามังกรบินแต่ถ้าหากเป็นลูกสาวก็ให้ตั้งชื่อที่แปลว่าหงส์บินแต่แล้วครับมันก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในภารกิจครั้งนั้นภารกิจของแนวหน้าในครั้งนั้นครับตัวของกวงหยวนและคู่หูนักบินของเขาอีกคนนึงเนี่ยได้สร้างวีรกรรมมันแสนยิ่งใหญ่ขึ้นเขาทั้งสองคนได้สละชีวิตด้วยการยับยั้งกองกำลังของสาวกแห่งการเฟื่องฟูเอาไว้ได้สำเร็จซึ่งก็อย่างที่บอกครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นวีรกรรมมันแสนยิ่งใหญ่แต่มันก็แลกมาด้วยกับชีวิตของเขาเหตุการณ์หลังจากนั้นครับถึงแม้ตัวของไช่หยีเนี่ยจะรู้สึกเศร้าเสียใจก็ตามแต่เธอก็คิดว่าคนรักของเธออย่างกวงหยวนนั้นได้ทำตามความต้องการของตัวเองสำเร็จแล้วเนื่องจากสำหรับกวงหยวนแล้วการได้เป็นทหารและสู้รบจนตัวตายเพื่อทุกชีวิตที่อยู่ในกาแล็กซี่ก็ถือว่าเป็นความสุขของเขาแล้วนั่นเองครับหลังจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับตัวของไช่หยีก็ได้ลาคลอดนะครับไปอยู่แนวหลังยูคงตอนนั้นเนี่ยสงสารเพื่อนของตัวเองอย่างมากนะครับที่ต้องสูญเสียคนรักไปแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยสองเพื่อนรักก็ได้ให้กำลังใจการผ่านข้อความในไดอารี่ที่ทั้งสองคนเนี่ยเขียนส่งให้กันอยู่เสมอซึ่งในท้ายที่สุดแล้วครับเมื่อคลอดลูกสำเร็จไช่หยีก็ไม่ได้ตั้งชื่อตามที่ตัวของกวงหยวนเนี่ยบอกนะครับเพราะเธอสงสารลูกนะครับว่าชื่อที่ตัวกวงหยวนตั้งให้เนี่ยมันเป็นชื่อที่แปลกประหลาดเอามากๆน่าจะไม่มีใครเนี่ยตั้งชื่อลูกแบบนั้นโดยสุดท้ายแล้วไช่หยีก็ได้ตั้งชื่อลูกว่าฉิงนี่ตามคำแนะนำของยู่คงนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าชื่อชื่อนี้ครับมันเป็นชื่อที่ไพเราะและมีความหมายที่ดีลืมบอกไปนะครับลูกที่คลอดออกมาเนี่ยเป็นลูกสาวนะหลังจากนั้นครับเมื่อไช่หยีพักฟื้นจากการคลอดลูกเสร็จแล้วเนี่ยตัวของเธอก็ได้มุ่งหน้ากลับมายังแนวหน้าเพื่อทำหน้าที่ในการสู้รบกับเหล่าสาวกแห่งการเฟื่องฟูร่วมกันกับเพื่อนของเธอครับโดยก่อนที่เธอจะออกรบในสงครามครั้งสุดท้ายเธอก็ได้ฝากฝังกับยู่คงเอาไว้ว่าถ้าเธอรอดไปได้เนี่ยฉันอยากจะขอให้เธอช่วยดูแลฉิงนี่ให้ทีดูแลให้เหมือนกับลูกของตัวเองอย่างนั้นเลยนะฉันรู้ว่าเธอเนี่ยจะต้องทำได้แน่ๆส่วนเงินออมทั้งหมดของฉันเนี่ยฉันจะมอบให้เธอถือซะว่าเป็นค่าเลี้ยงดูก็แล้วกันไม่ว่าลูกของฉันอยากจะโตมาเป็นอะไรก็ช่วยสนับสนุนเธออย่างเต็มที่ด้วยนะไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจนักกวีหรือนักแสดงข้างถนนก็ตามจะเป็นอะไรก็ได้ทั้งนั้นแต่สิ่งเดียวที่ห้ามเลยก็คือฉันขออนุญาตทำสัญญาตรงนี้กับเธอนะห้ามให้ฉิงนี่เป็นนักบินรบเหมือนพวกเราเด็ดขาดซึ่งสาเหตุที่ตัวของไช่หยีเนี่ยไม่อยากให้ฉิงนี่นะครับเป็นนักบินรบก็อาจจะเป็นเพราะว่าเธอน่าจะไม่อยากให้ลูกสาวสุดที่รักของเธอใช้ชีวิตอยู่ที่แนวหน้าของสงครามแบบเธอและเพื่อนนั่นเองครับและแล้วสงครามในครั้งนั้นตัวของไช่หยีก็ได้เสียชีวิตลงไป ซึ่งแน่นอนครับยูคงเนี่ยก็เป็นคนที่รอด หลังจากที่ยูคงรอดมาได้ครับ ต่อมาเนี่ยเธอก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าของ Skyfaring Commission ซึ่งเธอก็ได้เลี้ยงดูฉิงนี่เหมือนลูกแท้ๆของตัวเองตามคำสั่งเสียของเพื่อน และหลังจากนั้นครับยูคงก็ไม่เคยขึ้นขับ Star Skiff อีกเลย โดยจากเรื่องราวที่ผมได้เล่าให้เพื่อนๆได้ฟังเนี่ยครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่าเพื่อนของยูคงอย่างไช่หยีแล้วก็ตัวของยูคงเองเนี่ยครับพวกเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องใดๆเลยกับห้าผู้กล้าเหนือเมคา ดังนั้นครับเราจึงสรุปได้เลยนะครับว่าทั้งยูคงแล้วก็เพื่อนของเธอเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเบลดหรือต้านเหิงแต่อย่างใดนั่นเองครับเรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องของ Tingyun Tingyun หายไปไหน จาก quest ล่าสุดครับเราก็จะคิดกันไปต่างๆนานานะครับว่า Tingyun ตาย Tingyun โดนสิง Tingyun ยังไม่ตายหรือ Tingyun ไม่ใช่ตัวจริงครับเรื่องนั้นเนี่ยหากใครยังจำได้ในคลิปวิดีโอ Tingyun ตายหรือยังที่ผมได้ทำเอาไว้นะครับผมก็ได้อธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังเกี่ยวกับการวิเคราะห์แล้วนะครับว่าตัวของเวลเนี่ยวิเคราะห์อย่างไรในเรื่องราวนี้ โดยตรงนี้ครับหากเราอ้างอิงจากการวิเคราะห์ของเวลว่า Tingyun ที่เราเห็นนั้นเนี่ยมันเป็นร่างกายที่จำแลงมาจากพลังของแฟนทีเลียแล้วเราก็มันก็จะเท่ากับว่าเราเนี่ยไม่เคยเจอ Tingyun ตัวจริงมาก่อนเลย ซึ่งถ้าหากเป็นแบบนั้นครับคำถามที่ตามมาก็คือ แล้ว Tingyun ตัวจริงเนี่ยหายไปไหน ตรงนี้พอมีเบาะแสอยู่บ้างครับจากเรื่องราวเนื้อเรื่องของ Tingyun ที่มีบอกเอาไว้ใน story นะครับมันก็มีการระบุเอาไว้ว่า Tingyun เนี่ยเธอเป็นหัวหน้าของกลุ่มผู้แทนทางการค้าที่มีชื่อเรียกว่า Whistling Flame แห่ง Skyfaring Commission ครับโดยกลุ่มการค้า Whistling Flame เนี่ยครับภายใต้การนำของ Tingyun เป็นกลุ่มการค้าที่โด่งดังไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ซึ่งถึงแม้ว่า Whistling Flame เนี่ยครับจะเป็นกลุ่มการค้าที่แสนโด่งดังและน่าภาคภูมิใจของเซียนโจ แต่กลุ่มการค้านี้ก็เป็นกลุ่มการค้าที่อยู่ภายใต้สังกัดของ Skyfaring Commission ดังนั้นการที่ตัวของ Tingyun เนี่ยทำผลงานได้มากมายมหาศาลขนาดนี้ครับยูคงจึงอยากที่จะฝากฝังตำแหน่งหัวหน้าในอนาคตเอาไว้กับเธอ แต่อย่างไรก็ตามครับด้วยนิสัยของ Tingyun ที่เป็นคนสุภาพอ่อนโยนและนอบน้อมเนี่ยหากเธอเลื่อนขั้นมาเป็นหัวหน้าของ Skyfaring Commission แล้วก็ความสุภาพอ่อนโยนของ Tingyun ที่เป็นจุดแข็งมาโดยตลอดนั้นเนี่ยครับมันก็จะเปลี่ยนกลายมาเป็นจุดอ่อนทันที เนื่องจากอดีตหัวหน้าแต่ละคนของ Skyfaring Commission เนี่ยครับต่างก็เคยเป็นสุดยอดนักบิน แล้วก็เป็นนักรบที่เคยตะลุยภยันตรายนานามาแล้วทั้งสิ้นครับดังนั้นจึงทำให้พวกเขาค่อนข้างแข็งกระด้างและค่อนข้างเด็ดขาด แต่ Tingyun ครับเธอไม่ใช่คนแข็งกระด้างและเด็ดขาดขนาดนั้น อีกทั้งตัวของเธอยังไม่มีพรสวรรค์ในการขับ Star Skiff และไม่เชี่ยวชาญด้านการต่อสู้อีกด้วยครับเมื่อเทียบกับยูคงซึ่งเป็นหัวหน้าคนปัจจุบันของ Skyfaring แล้วก็เรียกได้ว่า Tingyun กับยูคงเนี่ยครับแตกต่างกันอย่างฟ้ากับเหวเลย ยิ่งไปกว่านั้นครับ Tingyun เนี่ยก็รู้ว่ายูคงเนี่ยตั้งใจจะฝากฝังอนาคตเอาไว้กับเธอ แต่เธอก็ไม่เชื่อนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะมีความสามารถจริง ๆ หรือเปล่า เธอคิดว่ายูคงเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นหัวหน้าที่เชื่อถือได้ แต่ยังเป็นผู้มีพระคุณที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเธอ เมื่อชาววานิชพบเจอกับอันตรายอีกด้วยสำหรับเธอแล้วครับยูคงก็คือไอดอลผู้เปล่งประกายเจิดจรัสเหมือนกับดาว เธอมองยูคงเป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอก คอยชี้นำทางให้เธอเนี่ยเดินหน้าไปในอนาคต ราวกับดวงดาวที่ส่องสว่างครับ แต่ Tingyun กลับพบว่ายิ่งมองมาที่ตัวเองเท่าไหร่แล้ว การไล่ตามยูคงเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับการเดินท่ามกลางความมืดที่ไม่มีวันจะตามทันครับ แต่แล้วความคิดของเธอก็ต้องเปลี่ยนไป เนื่องจากในวันหนึ่งยู่คงเนี่ยได้พูดกับเธอว่ายุคสมัยกำลังเปลี่ยนไปเซียนโจก็กำลังเปลี่ยนไปเช่นกันสักวันหนึ่งเรือยักษ์ลำนี้จะเบื่อหน่ายท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยเลือดและเปลวเพลิงเมื่อเวลานั้นมาถึง Skyfaring Commission จะกลายเป็นเวทีของเธอครับ Tingyun เนี่ยไม่รู้ว่าคำพูดนี้จะจริงแค่ไหนแต่เธอก็ยังเก็บถ้อยคำเหล่านี้เอาไว้ในจดหมายอย่างระมัดระวังและก็ล็อกเอาไว้ในลิ้นชักของเธอครับเธอคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีทางจะลืมมันแน่นอนหลังจากนั้นเธอจึงเปลี่ยนความคิดของตัวเองแล้วคิดว่าถึงจะร่วมการต่อสู้ในสมรภูมิรบอันแสนดุเดือดไม่ได้แต่มันก็ย่อมมีโอกาสให้ตัวของเธอได้แสดงฝีมือแน่นอนครับจิ้งจอกสาวบอกแบบนี้กับตนเองซึ่งตั้งแต่หลัวฟูจอดเทียบท่าเรือและตั้งแต่หยุดพักจากสงครามปราบปรามสิ่งชั่วร้ายการค้าอันรุ่งโรจน์ของเซียนโจก็ได้กลายเป็นฉากหลังของยุคสมัยนี้ไปแล้วตัวของ Tingyun ครับเข้าใจในความหมายของยู่คงแล้วนะครับว่าหากยุคสมัยแห่งสงครามนั้นผ่านพ้นไปแล้วยุคสมัยแห่งการค้าและการพูดคุยก็จะมาถึงตัวของ Tingyun นั้นหลังจากที่เข้าใจคำพูดของยู่คงแล้วเธอจึงออกเดินทางสู่อวกาศเพื่อผูกมิตรและแสวงหาพันธมิตรเพิ่มขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมรับกับอนาคตที่กำลังจะมาถึงตามแบบฉบับของเธอนั่นเองครับจากเรื่องราวของ Tingyun เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่างานของ Tingyun ก็คือการดูแลกลุ่มการค้า Whistling Flame ซึ่งด้วยหน้าที่การงานตรงนี้ของเธอนั่นเองครับมันจึงทำให้ Tingyun เนี่ยต้องเดินทางสู่อวกาศเพื่อผูกมิตรกับเหล่าพ่อค้าต่างๆตรงนี้นั่นเองครับที่เป็น point หากเพื่อนๆยังจำกันได้นะครับเราจะได้พบเจอกับ Tingyun ครั้งแรกบริเวณท่าเรือขนส่งสินค้าของเซียนโจหลัวฟูซึ่งมันก็เป็นสถานที่ที่เราได้ลงมาจาก Astral Express ครับตรงนี้เนี่ยจึงเท่ากับว่ามีความเป็นไปได้ครับที่ยู่คงเนี่ยอาจจะเพิ่งมาถึงเซียนโจพอดีโดยสถานการณ์ตรงนี้นั่นเองครับจึงอาจเป็นไปได้ที่แฟนทีเลียเนี่ยน่าจะแฝงตัวเข้ามาในเวลานั้นแล้วก็แกล้งปลอมตัวเป็น Tingyun อย่างแนบเนียนซึ่งถ้าเป็นความจริงก็อาจเป็นไปได้ครับที่ในตอนนี้ Tingyun ตัวจริงอาจจะกำลังเจรจาธุรกิจอยู่ในอวกาศก็เป็นได้หรือถ้าเกิดคิดในแง่ร้ายที่สุดเลยก็คือ บางทีระหว่างการเดินทางค้าขายบนยานอวกาศนั้นเธอก็อาจถูกแฟนทีเลียจับตัวไปแล้วก็ได้ครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปครับเพราะสุดท้ายแล้วนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมเพียงเท่านั้นสุดท้ายนี้ครับจากที่เพื่อนๆฟังเรื่องราวทั้งหมดมาเนี่ยเพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวของยู่คงกับ Tingyun เนี่ยไม่น่าจะมีความเกี่ยวพันทางสายเลือดกันนะนะแล้วก็ณปัจจุบันนี้ครับยังไม่มีข้อมูลตรงส่วนไหนที่ยืนยันออกมาอย่างแน่ชัดเลยนะครับว่าตัวของ Tingyun เนี่ยเป็นลูกสาวของยู่คงอะนะเราจึงสามารถที่จะบอกได้เบื้องต้นเลยนะครับว่ายู่คงกับ Tingyun เนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันทางสายเลือดแต่อย่างใดโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอยู่คงเป็นใครและ Tingyun ไปไหนอะนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับและเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ